ฟังให้ดีจันนี้เริ่มแล้วนะครับกับกฎหมายจราจรฉบับใหม่ที่บทลงโทษและก็ค่าปรับสูงมากขึ้นมากๆมีอะไรกันบ้างแบ่งเป็นสองหมวดดีกว่านะครับหมวดแรกคือหมวดของการฝ่าไฟแดงขับรถเกินกฎหมายกำหนดและไม่จอดรถให้กับคนข้ามทางม้าลายมีค่าปรับอยู่ที่ สี่พัน บาทจากเดิมเนี่ย หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่วนการจอดรถในที่ห้ามจอดการขับย้อนศรการไม่สวมหมวกนิรภัยการไม่รัดเข็มขัดนิรภัยโดนนะครับ สองพัน บาทจากเดิม ห้าร้อย บาทเรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าที่ผบตรคนใหม่เขาบอกว่าก็เพื่อความปลอดภัยของชีวิตทรัพย์สินประชาชนนั่นแหละฮะเลยต้องมีการปรับมีการลงโทษให้มันหนักมากขึ้นขณะเดียวกันนะครับการประกาศใช้กฎหมายลูกตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาและคาดว่าจะมีการประกาศใช้ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่ห้ากันยายนจันนี้เป็นต้นไปมีอะไรบ้างที่น่าสนใจคือหนึ่งผมมองเลยนะครับเรื่องของการนั่งท้ายกระบะนั่งแคปเนี่ยมีการประชุมเบื้องต้นว่าสามารถนั่งได้แต่ต้องนั่งตามจำนวนที่กฎหมายระบุเอาไว้และจะต้องให้มีการขับด้วยความเร็วที่ไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนดส่วนการติดคาร์ซีทให้กับเด็กๆนั้นนะครับตอนนี้ประเด็นดราม่าคืออัตราภาษีที่มันสูงใช่ไหมประชุมกันแล้วครับในเรื่องของความเป็นไปได้ในการลดอัตราภาษีในการติดตั้งคาร์ซีทกับรถของคุณพ่อคุณแม่นะฮะทีนี้ต้องตามกันต่อเพราะว่ากฎหมายลูกทั้งสองตัวและก็ตัวอื่นเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ก็คาดว่าน่าจะต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับทีนี้ถามคุณผู้ชมหน่อยครับว่าค่าปรับขนาดนี้ สี่พัน บาทกับ สองพัน บาทกับอัตราค่าครองชีพของพวกเราทุกๆคนเนี่ยแรงงานขั้นต่ำสามร้อยบาทห้าร้อยบาทต่อวันโอ้โหโดนทีนึงเนี่ยอยู่ได้ทั้งเดือนเดือดร้อนทั้งเดือนเลยนะครับส่วนทางกันยังไงมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใน TikTok ของผมเลยนะครับ